ผมชอบเลยโคโนบี้
โล่งคอเลยอ่ะ
จีกระเทียมหน่อยๆพอละ แต่ว่าดูน่ากินนะ เส้นหยกขาว หอมถั่วนะ ต้องแอมกับพริกขี้หนูอ่ะ
อันนู้นเขาน่าจะเป็นชากุหลาบแน่เลยสีแดง
หกคำ
ออกมาเป็นคำเลยเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่เฌอชีวา ครับเป็นคาเฟ่ ร่มรื่นมากเข้ามาในต้นไม้ใหญ่ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครับ อากาศก็ค่อนข้างดีเลย เย็น ลมเย็นไม่ร้อน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับว่าคาเฟ่เขาเป็นไงบรรยากาศ ไป
พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เขาจัดเป็นสวนร่มรื่นมาก <coughs> มีลานสนามหญ้าด้วย
เป็นบ้าน น่าเป็นบ้านเขาเมื่ออดีตบ้านโบราณมาก
ดูบ้านมีบ้านโบราณหลังใหญ่นะ <coughs> เฌอชีวา
เชอมาจากชอกเชอต้นไม้ปะน่าจะใช่ เชอนี่น่าจะหมายว่าชอเชอชอกระเชอที่หมายถึงต้นไม้ นะครับดู
เก่าแก่นะดูบ้านโบราณไม้เก่า
ทำเก่า
ๆไม่เห็นเขาเขียนว่าคาเฟ่เลย มันเป็นที่พักด้วยป่ะ นะดูเหมือนเป็นบ้านแบบมีที่พักเลย เนี่ยเป็นบ้านโบราณหมดเลย เดี๋ยวเข้าไปหากาแฟกินดีกว่า
ถอดเท้าด้วย
ต้องถอดรองเท้าด้วย เขาให้ใส่รองเท้าของเขานะครับ บรรยากาศเหมือนเข้าสปาเลย
เนี่ย เย็นแอร์เย็นจิ๊บ
สั่งกาแฟก่อนข้างใน
ข้างใน
ไปเข้าไป ไอ้นั่นเดินถอดรองเท้าเลย
โอ้มีขนมด้วย ข้างหน้าส่วนเอาไว้ทำ
ดูกาแฟเดี๋ยว
ละครด้วย
มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะ
ไม่สะอาดออกแบบ
ไม่ใช่
หืม
กินขนมกัน
มีขนมเอาไว้ตบท้าย
เดี๋ยวเรามาจิบชายามบ่ายกันนะครับ
เนี่ยร้านเนี้ย บ่ายไปแล้วอัน
<laughs> อันนี้จะเป็นชาเก๊กฮวยนะครับ
เอ้ยบ่าย
ร้อน
ไม่ได้ทับเห็นอยู่อย่าเวอร์นะ
กินคู่กับขนมไทย
อ่ะน้องเดินไปไหน
เขาเห็นแว่น เกะกะเอาชาให้จับ ไม่ใช่นี้นะเปิดไปเรื่อยๆมันจะมีบอก
อื้อหือ หอมเก๊กฮวยมากๆเลย
นี่ไง
ชาเก๊กฮวยเลย
ถ้าธรรมดาเนี่ย60 เซนนี่ไงเนี่ย60 เซนอย่างเงี้ย มันจะยาว คือสวยเลยอ่ะมันจะได้เต็มตู้แล้วก็เอาวาง ชุดของราชามี4ชุดใช่ไหมมอลลี่1 2 3วาง4ชั้นเลย4คอลเลกชัน4ซีรีส์ ไม่มีใช่ไหม
ชาเนี่ยแก้ร้อนในเนี่ย
นี่จะสั่ง เมื่อกี้วางไม่ค่อยดี นี่สั่งไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ลืมแล้ว
ไม่ลองก็ไม่รู้เนี่ยลองเนี่ย
ชิมดิลูก
ไม่ชอบเลยสโลปี้
ชา
โล่งคอเลยอ่ะ <laughs> โล่งคอเลย
แม่ก็พอกินน้ำชาอะไร นี่ชาเก๊กฮวยเหรอ ชาเก๊กฮวย ก็หอมดิชาลองชิมดิ
ยกจอก
ดูกินเป็นคุณชายกันเลย
ยกจอกเลยนะ
หอมหอม โอ้แต่มันจับลำบากนิ้วมันร้อนอ่ะ
อืม อ๋อกลิ่นเก๊กฮวยครับเป็นชาเก๊กฮวย
<laughs> หอมนะ
กลิ่นเก๊กฮวยสิคะชาเก๊กฮวยกลิ่นกุหลาบอะคะ <laughs> ฉัน
เพื่อนเล่นเลยนะ
<laughs> เออก็จริงอ่ะเธอบอกว่าชากลิ่นเก๊กฮวยก็นี่มันชาเก๊กฮวยอ่ะ
อืมเหมาะกับอากาศตอนนี้เลยอากาศเย็นๆจิบชาร้อนๆนะ
เนี่ย
แต่ถ้าเป็นน้ำอย่างอื่นก็น่าจะยิ่งดีกว่านี้นะ
เริ่มบ๊วยอ่ะ
<laughs> เจอแน่เหล้าบ๊วย
แก้วมันหนาอยู่แล้วอ้วนสั่งเลยไหม ก็เธอเลือกนั่งเอง
เนี่ยใคร
ใจไม่รู้ ไอ้ขี้ก็ทิ้ง
คืออะไรนะ
ก็ชาไทยผสมอัญชัน
พี่เรียบร้อยไปแล้ว
อัญชันโดยยาระบอง บ่ายโมงมีเวลาเก็บสถิติคะแนน มาเขาถ่ายหน่อยนะ ถูกใจฉันอย่างเงี้ย ข้าวเหนียวกินดีๆไม่ต้องขนาดนั้นเลย
นี่
เหนียวนิ่ม
ที่ร้านนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมหวานขนมโบราณ วันนี้ฮะที่เราสั่งมา สองอย่างแรกมาแล้วเนี่ย สาคูไส้หมู นี่ครับลูก ที่นี่เขาทำสดๆเลยนะ ปั้น
คงไม่ทำแต่เมื่อวานหรอก
เอาละ
<laughs> สาคูก็ทำสด
แล้วก็จะมีข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ดีมากเลย เดี๋ยวจะเป็น มะม่วงน้ำดอกไม้ ตัวข้าวเหนียวก็นิ่ม
มัน
มัน
กินแล้วเหรอ
กินแล้วชิมแล้ว
ชิมแล้ว
ไม่เห็นช้อนเปื้อนเลย
นี่
ตักโชว์ตักโชว์ เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
แย่งซีนนะ หอมกะทิก็มันมากกะทิ อร่อย ใครที่แนวแบบชอบขนมโบราณ มาที่นี่ถูกใจ ลองชิม
สาคูสาคู
ดูครับสาคูนี่ยังเป็นเม็ดเม็ดอยู่เลยนี่ สาคูแท้เลยมาอะไรไอติม
ไอติมเปียกปูน
ไอติมเปียกปูนเดี๋ยว
ชา
เอาก็ทลายกุหลาบไง
ชา มาทานนี่อร่อยมากเลยลูกเร็ว
มันไม่ใช่มะม่วงน้ำดอกไม้พี่ชัย
บ้า ไอ้ดูสีก็รู้แล้ว
พี่ชัยลองชิมดูมันมะม่วง
โอ้มันร้อน
ๆชิ้นนึงก่อนเลยนะ
มันร้อนมากนะมันเลยติดอย่างนี้
สองเลย เล่นพอง
พองนะร้อนนะ
เออกอดขึ้นนะเดี๋ยวกอด
ร้อน ร้อนแท้
ชาชิมอร่อย ข้าวเหนียวแล้วเหรอลูก เอาข้าวเหนียวเนี่ยได้ ไม่หรอข้าวเหนียวไหม
หนึบหนึบหนึบ แป้ง
อร่อยด้วย
แป้งหนึบ
เอาแล้วไม่ไกลอ่ะ เจ๊ข้าวเหนียวให้เจ๊ด้วย
อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยกล่อง20 บาทแถวบ้านนะ <laughs> ต่างกันนะ
ต่างกันเลย ไส้เขาหมูแบบ ไม่หวานเกิน
อร่อยแต่มะม่วงไม่หวาน
ไม่หวานเกินไป รสชาติ กินกับแป้งนี่กำลังพอดีเลย
ลองบ้างดิไม่เชื่อ สาครู
ไม่ค่อยหวานไม่ดีนะ
ถั่วเขาหอม
ไม่ร้อนแต่ปล่อยได้เลย
ไส้หลุดมาแล้วไส้แตกมาแล้ว
เขาไม่น่าจะใส่น้ำมันนะมันเลยติดนะ
แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไส้ใส่กันนะ
ใส่รวม
โอ้ยเหมือนละ
ถั่วเป็นเม็ดเลยอะ
อร่อย
หอมถั่ว
จริง ชามะม่วงเลยนะลูก อาจารย์ไม่ใกล้แม่ดิ
อร่อยไม่ค่อยหวาน
แต่กินลูกเล็กได้นะไม่ร้อนนะ ดูเหมือนจะร้อนนะแต่
มันติดกันนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนร้อนกันเลยติด ติดจ้ะติดกระเทียมหน่อยๆพอละ แต่ว่าดูน่ากินอยู่ สักหนึ่งคำ หอมถั่วนะ
อันนู้น
ต้องแอมกับพริกขี้หนูอ่ะ
อันนู้นเขาน่าจะเป็นชากุหลาบแน่เลยสีแดง
ผ่านมาแล้วนี่ เม็ดเดียวพอ อร่อยอร่อย
แต่มันกับถั่ว
หอมถั่ว
หอมถั่วมัน
หกคำ
ออกมาเป็นคำเลย
อืม
นี่ครับ เมี่ยงคำอันนี้เข้ามาเป็นถ้วยเลยนะครับเสิร์ฟมาเป็นคำเลย กินไงยกเนี่ย
ไม่ห่อ
<laughs> อ๋อ
ห่อเป็นเปล่า
นี่ครับ
เอ้ย
แม่ขอข้าวเหนียว
อืม
อร่อยใช่ไหมลูกโอเค
มันจืดแล้ว
มะม่วงมันกินกับข้าวเหนียวมันจะจืดอ่ะโอ้ยข้าวเหนียวไม่หวานข้าวเหนียวเพราะว่ามะม่วงข้าวเหนียวเขา
นะฮะรสชาติ
มะม่วงไม่หวานมาก
ครบนะเครื่อง
เจ๊กินมะม่วงยังเนี่ย
เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดมาครบ อร่อย มะพร้าวคั่วดีไม่แข็ง เคี้ยวง่ายอร่อย
ไม่เหนียวใช่ไหม
ไม่เหนียว
ใบอ่อนด้วยใช่ไหม
ใบก็อ่อนดี อร่อยพี่ลองดู
ผักเหนียวไปแล้ว
ฟันหล่อไม่สวย
เครื่องครบนะครับเนี่ยกุ้ง ถั่ว หอมแดงมะนาว ข่า
อ๋ออีก
ข่าหรือขิง
เอาอีก
ข่า
ได้
ข่า แล้วก็มะพร้าว
เอาไหน
ให้นัชชาไปเลยพี่น้ำ
ยกไปเลยเนี่ยทั้งจาน
มะม่วงแบบเป็นชิ้น
เอาเป็นชิ้นเอาจานมาใกล้ๆสิเอายกไปทั้งจานเลยไหม
ทำ
เออชอบเหรอลูกไม่รู้ว่าจะชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ช่วย
แม่กินไปปีกๆให้ได้ไม่เป็นไร ทำกุหลาบก็แตกนะเจ็บไหมนี่
อืม
กำลังดีนะเคี้ยวง่าย
ไม่หวานเกิน
นี่หรออร่อยเนี่ย
พี่ให้กินอันนี้
เคี้ยวเข้าไปเนี่ยแบบ ครบเลยนะมะนาวพริก หอมแดง ถั่ว
น้ำจิ้มมีไหม
อืม อืม
กุ้งแห้ง
เขาราดให้แล้ว
อร่อยมาก
น่ากินนะมีมะพร้าวด้วยใช่
พี่ชัยดูดน้ำหวานในดอกไม้สิ
ดูดได้อะ
ตาย
กินได้ผลในดอกไม้ที่นี่เขาบอก
ไม่ฉีดยาใช่ไหม
ฮะ มีข้าวเหนียวด้วยนี่ข้างล่าง
มะพร้าวด้วย
มันมะพร้าวโรยงาขาวด้วยอะ รสชาติเปียกปูน
วันนี้ไอติมเปียกปูน
เพราะเปียกปูนต้องใส่มะพร้าวอยู่แล้วนะ
อืมมันดีพี่ชัย
มะพร้าว
ไอติม
มันไหมเพราะเขาอยู่ใกล้
มัน
มะพร้าวมันต้องยี
มัน
พี่เห็นดูน่ากินใน
อร่อย
เออมะพร้าวอยู่
มะพร้าวพอ
ไอติมเปียกปูนอร่อยนะคะ
ต้องกินกับมะพร้าวด้วย
ข้าวเหนียวไงข้างล่าง
ขนาดเป็นไอติมอะรสชาติก็ยังเป็นเปียกปูนอ่ะ รสชาติเหมือนแบบขนมเปียกปูนที่แบบนิ่มๆเลยนะ เขาทำ เข้าถึงมากเลย
พี่น้ำชิมไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง กิน เติมกลิ่นคล้ายๆเมี่ยงนิดๆไอ้ไหนนะ
เปียกปูน
ไอ้ปูน แล้วมันก็มีแบบมะพร้าวอ่อน
จอก เหมาะจริงเลยจอกเนี้ยกลับบ้าน
อร่อย
กิน40
อ่ะ มีมะพร้าวนิดๆใช่อร่อย
ใช่
ไม่หวาน
อันนี้เหลือไว้ทำไม
เนื้อละเอียดเลยนะ
ละเอียดด้วยแล้วก็มีมะพร้าวแทรกนิดหน่อย
กินกับเมี่ยง
อืมอร่อย อืม
เอาไว้ถาม
เคยเจอข้าวเหนียวข้างล่างมั้ยเนี่ย
เจอ
เออนึกว่าไม่ได้กินข้าวเหนียวกันมันอยู่ข้างล่าง
เนี่ยกินได้เนี่ย
ไม่เอาอ่ะ อืม ไปกินแต่แอปเปิ้ลมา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  กินข้าวเหนียวไหม
โอ้สวีทน่าดูเลยทริปนี้